ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ปาแมวเลยนะครับผม ก็ผมกับพามาเล่นเกมอันไฮโลไทยเนาะครับเนาะก็ผมก็พกทุนมาที่100,000นะครับอันดับแรกก็สวัสดีนะครับเนาะก็ผมก็อยู่กับค่ายประจำนะครับสำหรับค่าย AMB 51นะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่ระบบการเงินโอเคเลยนะครับส่วนระบบเว็บก็ดีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งค่ายนะครับที่ผมมาซ้ำประจำนะครับมา จับค่ายใหญ่ก็ต้องเล่นทุนหนักไปเลยนะครับห้องเซียนโคตร มาเจอน้องหมวยหอมหอมหอมครับผม เหรียญแมนบังละ 2,000 ไปเลย เต็งต่ำพี่น้องเต็งต่ำไปก่อน10,000เอียว2 3นี่ละเอา เปิดมาน้องหมวยสวยๆงามๆ อันนี้ก็เป็นไฮโลไทยนะครับเวอร์ชั่นคูณ10นะครับเว้ยเอี่ยว3เอี่ยว4 ติ๋มเคียงพี่น้อง
หนึ่ง สามสี่
เฮ้ย เปิดแรกบวก50,000ข่อยคือเก่งนะว่าภาคนี่เมียอีหลีเด้อ จิ้มเหรียญไปบางหันเนี่ยแตก50,000เสยพูดแล้ว <laughs> สูงครับผมไม่เนี่ย บังละ 2,000 มันเนี่ยกล้าลิ่นเนี่ย จะกล้าลิ่นบ่กล้าลิ่นเหรอเปิดเรียกฟาดกำไรไป50,000มาเปิดเดียวเลิกได้เลยนะครับผมนะ โอ้หวดหวด ถ้าเบิ้งเด้อถ้าเบิ้งเด้อไม่นี่เด้อ ถ้า4 5 6มานี่ได้เลิกอีหลีแหละครับผม เอฟเอ หอมหอมหอม โหคูณเข้าเยอะแบบนี้4เว้ย3 4 6
สามสี่หก
หอมหอมหอม240,000 2เปิดได้ดิ เมียนบอกว่าร้อยพันหมื่นแสนแสน <laughs> โอ้โหเหลือตัวน้องหมวยพี่น้องเหรียญ11ไฮโลแล้วกันนะครับ6 4เอียว6ถ้าเบิ้งนะถ้าถือยิงนี่ครับว่าเมียนแล้วเด้อนะครับพี่น้องเอ้ยคนที่อย่างสิบ่หมานปานนั้นนะครับเปิด2เปิดถือเบิดเลยเนาะ2เปิดแม่งแตกเป็นแสนเนาะ อย่าบอกนะว่าถืออีกอะ6 4เอียว โอ้โหถูก6 4อยู่นะครับ
สี่หก หก
เวอร์ <laughs> โอ้ สงสัยผมจะถูกฉลกกับไอ้ไฮโลภาคนี้นะครับ เฮ้ยโหดจริงนะ ซ้ำ11ไฮโลเหมือนเดิมนะครับ อู้แต่ว่าผมนี่พอเลยเด้พี่น้องเอ้ยเปิดสองเปิดว่าหันนี่ค่อยพอเลยนะครับ ทุน100,000นี่ ทุน100,000ได้กำไรอีก120,000เลยเด้นี่ เอี่ยวมาแล้ว เอี่ยว23โอ้โห
1 2 3
โดนอีก 2,000 นะผมบ่เป็นหยัง แต่ว่าไฮโลภาคนี่ก็ เบิ่งแล้วก็บ่ค่อยออก11ไฮโลเอ้ยพี่น้องบ่ค่อยออก11ไฮโลนะครับ เบิ่งเปอร์เซ็นต์ต่ำ52เปอร์เซ็นต์สูง41รวมกันเป็น93 7% ออก11ไฮโล บ่อุ้ยการคำนวณนี่ 7% ออก11ไฮโลนะครับแต่ว่าดูแล้วนะครับ11ไฮโลยังไม่มานะครับยังไม่ค่อยจะมา เนี่ยคุณแมงเทสตะไซตะตำกันเนี่ย แต่ว่าข่อยเปิดสองเปิดข่อยพอแล้วนะครับ สี่ โอ้โห4 5 6
4 5 6
หูแจกรัวๆเลยนะครับผมนะไฮโลภาคนี้นะครับ แจกรัวๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมนั่งเล่นไปเรื่อยพี่น้องเอ้ยล้อเบิ้งนะครับว่ามันที่ออก11ไฮโลบ่ ข่อยเปิดสองเปิดข่อยพอเลยครับผมบ่ต้องวานอีกแล้วนะครับ เปิดสองเปิดแตก200,000เนาะเปิดแรกแตก50,000เปิดสองแตกแสนกว่าเนาะโอ้ยรู้เรื่องเลยครับผม อยู่ได้เลยแหละครับพี่น้องหอมหอมหอมอยู่นี่ <laughs> คูณเข้า62 63มั้ง633โอ้ยออก
3
ก็ยังไม่ 11อีกนะครับ
3 6
โดนทีละ 2,000 2,000 พี่น้องเลย <laughs> สองเปิดเลิกเลยพี่น้อง มาเดี๋ยวเขาเปลี่ยน มันบ่ยอมออกจากเทียนี่11ไฮโลนี่พี่น้อง เรียนเลยแล้วกันเนาะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเน้น5เน้น4 5นะครับผมนะ5 4 2นะครับ11ครับผม5 3เอี่ยว
1 3
พูดง่ายๆเลยนะครับผมนะ11ไฮโลไม่ค่อยออกนะครับ
5
เปอร์เซ็นต์รวมกันนะ90 93% อีก 7% ออก11ไฮโล ดีอยู่นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับไฮโลไทยนะครับ ผู้ใดอยากลองเบิ่งนะครับสำหรับค่าย AMB 51นะครับก็ปักหมุดไว้แล้วนะครับค่ายนี้ก็เป็นค่ายใหญ่อยู่นะครับก็ใจผมมันบ่อยากหลินเราพี่น้องมันได้กำไรเป็นแสนเลยเมียใจบ่อยากหลินเลยครับผม บ่อยากหลินก็เปิดหนีสันตัวนะครับผมนะไปครับพี่น้องไปหาหลินแนวใหม่กันเนาะแยกย้ายกันครับผมปุ๊บปุ๊บไปขมุย พี่น้องว่าออก11ไฮโลอีกบ่ตานี่เดี๋ยว542 544ออกสูงอีก
สี่
โอ้
สี่ ห้า
ถ้าเล่นเอาอีหลีเนี่ยอู้ได้หลายเติบครับผมไปค่อยๆกินครับพี่น้องเอ้ย